เรื่องราวสุดหลอกลวงแต่ใช้ได้ผล สิ่งนี้จะทำให้ลูกของคุณมั่นใจในตัวเองและใช้ชีวิตอยู่บนโลกได้แม้วันที่คุณไม่อยู่แล้ว คือพ่อฉันเนี่ยนางเป็นอาจารย์ แล้วนางก็จะมีวิธีสอนฉันกับพี่สาวที่มันประหลาดประหลาดตอนเด็กๆนางบอกฉันกับพี่ว่าพ่อมีความลับของตระกูลคงปีพันจะบอก คนที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อจะสามารถทำมือแบบนี้ได้ทั้งสองข้าง ฉันกับพี่ก็ทำมืออย่างนั้นแล้วก็ชูให้พ่อดู แล้วพ่อก็บอกเห็นไหมไม่ใช่ทุกคนนะที่จะทำได้ เธอลองให้แม่เธอทำดูสิทำไม่ได้นะนั่นน่ะรู้ไหมว่าคนที่ทำมือแบบนี้ได้มีแต่อัจฉริยะและลูกสองคนก็เป็นอัจฉริยะเหมือนกัน แต่อย่าเอาไปบอกใครนะ และรู้ไว้พวกลูกจะต้องเป็นคนที่ humble อยู่เสมอ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกไม่ humble อีโก้ในตัวลูกจะไม่ทำให้ลูกเป็นคนที่ดีไปมากกว่านี้แล้ว และมันจะขัดขวางความเป็นอัจฉริยะของลูก แทนที่มันจะได้ออกไปสาดแสง โอ้ยพูดยิ่งใหญ่มาก โตมาเพิ่งรู้ว่าโดนหลอก <laughs> จริง ๆ มันก็เหมือนกับห่อลิ้นได้ห่อลิ้นไม่ได้ มันเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์เฉยๆ ไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นอัจฉริยะอะไรเลย แต่สิ่งหนึ่งที่มันฝังเข้ามาอยู่ในใจ คือการที่รู้ว่ามีใครคนหนึ่งมั่นใจในตัวเราแล้วก็รักเรา แม้ในวันที่เราไม่ได้มั่นใจในตัวเองด้วยซ้ำการที่พ่อกับแม่เชื่อมั่นในตัวลูกเนี่ยมันมีค่ายิ่งกว่าอะไร แล้วมันจะติดตัวเขาไปตลอดแม้ในวันที่คุณไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว หลายคนก็คงจะสังเกตได้จากรูปโปรไฟล์ที่พี่เพิ่งเปลี่ยนไป พี่ก็คงจะไม่เปลี่ยนอีกหลายปี เนี่ยแหละคือที่มาของการที่พี่ทำมือแบบนั้น เป็นตัวแทนของพ่อกับแม่ เสื้อสีเหลืองเป็นตัวแทนของพี่สาวพี่ เหมือนเขาเป็นคนที่คอยปกป้องแล้วก็โอบกอดเรา แต่นางก็ซื้อเสื้อตัวนี้ให้ฉันด้วย <laughs> ส่วน background สีฟ้าก็เปรียบเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตพี่มากอีกคนหนึ่งเห็นสีนี้แล้วก็จะนึกถึงเขา แล้วก็นึกถึงแฟนคลับทุกคน ว่าพวกเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังพี่และพี่จะไม่มีวันลืม humble.